ก่อนดูคลิปต่อผมมีแอปมาแนะนำแอป Du ดีเกมแอปที่มีดีเกมเต็มตึงสกินสวยๆให้เลือกไม่ว่าจะเป็นฟรีไฟล์ Rv หรือ Call Duty มาพร้อมกับกิจกรรมและโปรโมชั่นอีกมากมายมีระบบต้องในตลอด24ชั่วโมงและสำหรับคนที่ใช้ระบบ iOS ก็สามารถกดทีลิก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับเอาไวยเดล่านะครับเอาเช่นไรดีครับเส้นทางลูกผู้ชายเส้นทางลูกผู้ชายมันก็ไม่ตายไมเจ็บกันบ้างอะไรต่ง พวกมึงเลยมาซอยคำมีนเอาเก็บแมวแบบบู๊โ <năm> จ้อุ้ยเฮ้ยเจอมันฆ่ากูเอ้ยเจ้าโอ้ยเจ้าเจ้ตำรวจไ้เกี้ยวเออซาเล้งไปด้วยเอ้ยหยอกพิงเรไม่รอด